ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชื่อว่ายังมีขยะที่จะทิ้งออกมาอีกอย่างน้อย 3 ระลอกนะคะ โดยคาดว่า 7 วันจะเก็บกวาดขยะที่มีมากกว่า 100,000 ตันออกจากเมืองหาดใหญ่ได้ทั้งหมด จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวพบว่าตลอดทั้งวันนี้หน่วยงานต่างๆ เริ่มระดมอุปกรณ์หนักเข้ามาเก็บขยะที่อยู่ตามตรอกซอกซอยและสองข้างทางมากขึ้น โดยวันนี้มีทหารช่างจากกองพลทหารราบที่ 5 นำรถตักบรรทุก หรือรถตักดินแบบพิเศษ และรถบรรทุกที่สามารถบรรจุขยะได้มากกว่า 10 ตัน มาเร่งนำขยะไปทิ้งที่จุดพัก เพื่อรอนำไปทิ้งในบ่อขยะและคัดแยกรีไซเคิลนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายอมรับว่าช่วงแรกหาดใหญ่มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์จัดเก็บขยะไม่เพียงพอ แต่ล่าสุดสามารถเคลียร์ขยะตามถนนสายหลักได้หมดแล้ว คาดว่าภายในวันที่ 14 ธันวาคม จะเก็บขยะที่เหลือออกไปได้ทั้งหมด จากข้อมูลล่าสุดพบว่าเจ้าหน้าที่เก็บขยะไปได้มากกว่า 40% ยังเหลืออีกมากกว่า 100,000 ตัน ที่ต้องขนย้ายออกนอกตัวเมือง
7 วันหลังเนี่ยเราจะต้องเก็บกวาดขยะซึ่งมีปริมาณมากประมาณโดยประมาณการไว้ 200,000 ตันโดยประมาณนะครับซึ่งตอนนี้ก็เก็บทุกวันนะทำทั้งวันทั้งคืนซึ่งตอนนี้กำลังคนเนี่ยในแต่ละโซน4โซนเนี่ยมีโดยประมาณ900คนโดยประมาณนะครับเรากำจัดไปแล้วทุกโซนโดยประมาณเฉลี่ยเนี่ยประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ41บ้าง40บ้าง42บ้างแต่โดยเฉลี่ย40กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออีกประมาณ60ก็ต้องรีบดำเนินการอีก7วันข้างหน้าให้เสร็จซึ่งก็ได้แบ่งหมายมอบหมายงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าการทำงานจะคล่องตัวขึ้น
ส่วนปัญหาเรื่องรถยนต์เสียหายจากน้ำท่วมที่รอการประเมินความเสียหายจากบริษัทประกัน เลขาธิการคปภ.ยืนยันบริษัทประกันภัยในพื้นที่เกือบ 20 แห่งกำลังเร่งสำรวจ และเตรียมจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนภายใน 7 วันให้กับเจ้าของรถ ส่วนรถที่ยังติดไฟแนนซ์ก็จะเร่งออกหนังสือระงับการคำนวณดอกเบี้ยชั่วคราว จากการพูดคุยพบว่าแต่ละบริษัทประกันในพื้นที่ยังมีฐานะการเงินที่มั่นคง พอที่จะรองรับการเยียวยาผู้เสียหายจึงไม่กังวลว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยกับเหตุการณ์โควิด -19 จุฬาเพื่อนพึ่งพาช่อง 7 HD รวมใจฝ่าไฟน้ำท่วมใต้ เปิดรับบริจาคเงินเข้าบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เลขที่บัญชี 152-4-87883-0 ธนาคารกรุงเทพสาขาสยามสแควร์ หรือสแกน QR Code เพื่อร่วมบริจาค e-donation ผ่านระบบโมบายแบงกิ้งได้ทุกธนาคาร เปิดรับบริจาคถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ